แบบไหนถึงเรียกว่าเก่งจริง หรือแบบไหนที่เรามโนกันไปเองครับว่าเราเก่งเนาะวันนี้เราจะมาคุยถึงวิธีการประเมินตัวเองเบื้องต้นกันนะครับเราจะได้ตอบตัวเองกันได้มากขึ้นว่าสรุปแล้วเราเก่งจริงหรือคิดไปเองไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับผมเทมส์เจ้าของเพจ Think ต่างและนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับวันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับหายหน้าหายตากันไปนานเลยเนาะอาทิตย์จริงๆอาทิตย์หนึ่งนะครับช่วงหลังๆนี้เทมอัดอาทิตย์เว้นอาทิตย์ตลอดเลยนะเพราะว่าปั่นหนังสืออยู่ครับทุกคนนะแต่ว่าปั่นเสร็จแล้วครับตอนนี้นะดีใจมากๆนะครับก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะวันนี้ก็เลยกลับมาในในวีคนี้กันนะครับวันนี้ครับเทมอยากจะชวนเล่าถึง วิธีคิดในการที่เราจะใช้ประเมินกันว่าเอ้ยสรุปแล้วเนี่ยเราเก่งจริงไหมหรือเราคิดไปเองหรือว่าคนคนไหนเขาเป็นคนเก่งจริงไม่จริงเนี่ยเราน่าจะพอประเมินกันได้อย่างไรบ้างนะครับผมอยากจะเริ่มเรื่องในวันนี้แบบนี้แล้วกันครับคือเมื่อสัก สองสาม อาทิตย์แล้วอ่ะเออผมได้มีโอกาสดูวิดีโอสัมภาษณ์ ตัวหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอสัมภาษณ์ของคุณเป้จิรเวชหงสกุลครับคุณเป้เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทไอดินครับทุกคนเป็นบริษัทสถาปนิกชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับก็รายการนี้เป็นรายการสัมภาษณ์ที่ชื่อว่าแอบบอกออกแบบนะครับของคุณแก๊ปธนเวชนั่นเองคุณแก๊ปก็เป็นสถาปนิกด้วยเช่นกันนะเนาะซึ่ง ถ้าใครไม่เคยรู้จักผลงานของคุณเป้นะครับผมยกตัวอย่างเห็นภาพง่ายๆนะที่ผมว่าทุกคนน่าจะเคยอาจจะเคยไปด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่านี่คือผลงานของ สตูดิโอไอดินนะคือ ฉุยฟงทีคาเฟ่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะฮะจังหวัดเชียงรายนะครับอันนี้ตัวเทมเองก็เคยไปเที่ยวที่นั่นมาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็สวยมากๆบรรยากาศดีนั่งดูพระอาทิตย์ตกจิบชามันช่างแบบนะไปช่วงหน้าหนาวหน่อยนี้คือมันมันฟินมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะยังไงก็ลองไปเที่ยวกันดูนะครับโอเคกลับมาที่เรื่องราวของคุณเป้แล้วกันนะครับคุณเป้เนี่ยในในการสัมภาษณ์นะครับคุณเป้เล่าถึงอาจารย์ คนที่แกเคารพมากๆคนหนึ่งนะครับอาจารย์คนเนี้ยนะเขาเป็นคนที่สอนคุณเป้มานี่แหละนะครับแล้วก็คุณเป้บอกว่าแกเก่งมากๆเลยซึ่งที่คุณเป้บอกว่าเขาเก่งมากๆเนี่ยนะครับคือเก่งแบบไหนนะฟังฟังดีๆนะฮะคืออ่ามันมีวันที่คุณเป้ต้องส่งการบ้านเนาะแล้วก็ส่งแบบแปลนต่างๆเนี่ยนะครับที่ได้ออกแบบมาเนี่ยไปให้อาจารย์ตรวจนะครับสักพักอาจารย์ก็เรียกไปนั่งคุยด้วยนะครับแล้วก็บอกหมดเลยว่าอ๋อไอการที่คุณนะออกทำแปลนแบบนี้มาอะไรแบบนี้คือมันบอกบอกว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณเป็นคนแบบไหน นะครับ ซึ่งพอคุณเป้นั่งคุยกับอาจารย์ไปเนี่ย พอฟังปุ๊บก็ตกใจมากเลยทุกคน เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ย คือมันตรงหมดเลยนะ คือมันจะเป็นไปได้ยังไงอะที่คนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้จักเราอะครับ ไม่เคยได้มาใช้ชีวิตร่วมกับเราจะมาเข้าใจเราอย่างชัดเจนกับอีกแค่มองแบบแปลนการออกแบบเท่านั้นน่ะ เออ คือมัน Amazing มากเลยถูกไหมครับ นี่คือความเก่งกาจของคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนผมฟังแล้วเนี่ยผมนึกถึงโหนี่มันเหมือนแบบอะไรเดียเบิกเนตรวงแหวนนะ <laughs> ในการ์ตูนนินจานารูโตะเลยอะไรแบบนี้นะครับ คือระดับนั้นเลยทีเดียวนะ นี่คือตัวอย่างแรกที่ผมได้ฟังมาจากการสัมภาษณ์ คราวนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่องคนเก่งจริงไม่เก่งจริงเนี่ยนะครับ ขอยกตัวอย่างอีกสักคนหนึ่งแล้วกันที่ผมก็เคยได้พบเจอแล้วก็ได้มีโอกาสฟังเรื่องราวของของท่านมาอีกอีกทอดหนึ่งเหมือนกันนะเนาะ ก็คือ คนคนนี้ครับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับด้าน การเกษตรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นนี่แหละนะครับ ก็ช่วงสัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยแกก็เดินทางมาเป็นที่ปรึกษานะครับให้กับบริษัทที่ผมทำงานอยู่เนาะ แล้วก็แน่นอนคือพอแกแกเป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรการปลูกข้าวอะไรเงี้ยนะฮะ แกก็ต้องไปลงพื้นที่ใช่ไหม ไปสอนพวกเราไป ดูว่าจะมีการวิเคราะห์ พื้นที่ต่างๆยังไงอะไรแบบเนี้ย คือวันที่แกไปลงพื้นที่เนี่ยนะครับ แค่แกมองลงไปที่แปลง นะครับ ทุกคน แกร่ายยาวพูดเป็นฉากๆเลยนะว่าโอ้ยนะเช่นรากต้นเนี่ยมันจะแผ่ถึงตรงนี้นะนะแปลงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้แปลว่าเกษตรกรยังให้น้ำไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ยต้นมันเลยสูงจนเกินไปนะอะไรแบบนี้คือคือโหพูดได้เป็นฉากๆบอกได้หมดเลยครับว่าเกษตรกรในแปลงนั้นนะปลูกข้าวมายังไงคือโคตรเทพนึกออกไหมฮะคนนี้ก็ต้องมีเนตรวงแหวนอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคไหมนะคือเล่ามาถึงตรงนี้นะครับผมอยากชวนทุกคนคุยว่า จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตของพวกเราเนี่ยน่าจะรู้จักคนเก่งๆกันอยู่หลายคนในชีวิตเลยครับซึ่งอพอเรามองไปที่คนเหล่านั้นนะมันเหมือนง่ายเหมือนกันเนาะที่จะบอกว่าเออคนคนเนี้ยเก่งแฮะนะครับแต่กลับกันเนาะในทางตรงกันข้ามเลยครับพอเรามองกลับมาที่ตัวเราเองเนี่ยเฮ้ยเรากลับรู้สึกไม่แน่ใจอ่ะเออหรือเรากลับบอกได้ยากเหมือนกันว่าสรุปแล้วตัวเราเนี่ยเก่งไหมนะนะครั้นจะบอกว่าไม่เก่งเลยนะเวลาใครถามหรือมองตัวเองก็บอกว่าตัวเองไม่เก่งเสมอเนี่ยมันก็จะดูมีความมั่นใจในในตัวเองต่ำจนเกินไปหน่อยนะครับหรือว่าคนที่บอกว่าเอ้ากูเก่งนี่ใช่ไหมฮะเก่งตลอดนะใครถามก็มั่นใจในตัวเองเสมอคิดว่าตัวเองเก่งไปหมดเนี่ยก็จะดูเหมือนอีโก้เยอะไปหน่อยอะดูขี้โม้ไปด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจำเลยอยากจะชวนทุกคนมา ลองดูว่าเราจะมีวิธีประเมินตัวเองยังไงนะครับว่าเราเก่งเรื่องไหนแล้วหรือเรายังไม่เก่งกันแน่นะโอเคไหมนะครับ ไม่นานมานี้ครับ ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า The Great Mental Model นะครับ ของคุณเชน เพอริชนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันพูดถึงโมเดลทางความคิดเนาะ Mental Model นะครับ ที่จะทำให้เราประเมินแล้วก็ทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ ก็มันจะเป็น mental model โมเดลทางความคิดในแต่ละเรื่องแล้วกันเนาะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจโมเดลพวกนี้มันจะทำให้เรา shortcut วิธีคิดของเราเนี่ย วิธีการมองโลก วิธีการประเมินเรื่องนั้นๆได้อย่างชัดเจน แล้วก็เฉียบขาดมากยิ่งขึ้น ซึ่งโมเดลทางความคิดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือ The Circle of Competence หรือว่าวงกลมแห่งศักยภาพนั่นเองนะครับ จินตนาการตามผมง่ายๆเนาะไอ้เรื่อง Circle of Competence หรือว่าวงกลมแห่งศักยภาพเนี่ยนะฮะคือเราวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงแล้วกันนะครับไอ้วงกลมเนี้ยนะคือวงกลมที่เป็นศักยภาพที่เราอยากจะมีนะครับ ถ้าเราก้าวเข้าไปอยู่ในวงนี้เมื่อไหร่นะครับ แปลว่าเฮ้ยฉันเริ่มมีศักยภาพแล้วนึกออกไหมเริ่มมีทักษะในด้านนั้นแล้วนะครับคำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเนี่ยได้เริ่มก้าวเข้าไปสู่จุดในวงกลมนั้นบางส่วนแล้วนะครับ เริ่มมีศักยภาพในด้านนั้นแล้วจริงๆ คุณเชนเขาบอกแบบนี้ครับว่ามันมีวิธีการง่ายๆครับ ที่เราสามารถใช้ประเมินตัวเองได้ก็คือฟังดีๆนะครับ ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเรายังไม่รู้อะไรในเรื่องนั้นบ้างนะครับ แปลว่าเราเนี่ยเริ่มก้าวเข้าไปอยู่ในวงกลมแห่งศักยภาพแล้วนั่นเอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเรายังไม่รู้อะไรในเรื่องนั้นบ้างเนี่ย แปลว่าเราเริ่มก้าวเท้าเข้าไปอยู่ในวงกลมศักยภาพนั้นแล้วนั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันเนาะ ขอเป็นการสมมุติแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเทมอยากเป็นอะไรดี มีทักษะด้านกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม เป็นนักกลยุทธ์ชั้นยอดอย่างเงี้ยนะครับ นะ ซึ่งนี่คือวงกลมของผมที่ผมอยากจะเข้าไป วงกลมของการเป็นนักกลยุทธ์ชั้นยอดนะครับ ถ้าผมตอบตัวเองได้ว่า เฮ้ย การที่ผมจะเป็นนักกลยุทธ์ชั้นยอดได้เนี่ย ผมต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ถ้าผมบอกตัวเองได้เป็นฉากๆแบบเนี้ย แปลว่าผมได้ก้าวขาเข้ามาอยู่ใน Circle of Competence นั่นแล้ว นึกออกไหมครับ เพราะว่าผมเริ่มตอบตัวเองได้แล้วว่า อ๋อ ฉันยังไม่รู้อะไรบ้างนะ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเทมตอบตัวเองไม่ได้เลยครับว่าการจะเป็นนักกลยุทธ์ชั้นยอดได้เนี่ย เฮ้ย ผมต้องรู้อะไรวะ ผมต้องฝึกอะไรวะ นะ คือถ้าผมตอบตัวเองไม่ได้เลย ผมคิดแต่ว่า ผมรู้แล้ว ผมเก่งแล้วเงี้ยนะครับ นั่นจริงๆแปลว่าผมยังไม่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ใน Circle of Competence นั่นเลยด้วยซ้ำนะครับ นี่คือวิธีการประเมินง่ายๆ นึกออกไหมครับ สิ่งที่ผมอยากจะชวนทุกคนคิด ต่อก็คือว่าหลายครั้งนะครับ พวกเราอาจจะมีแนวโน้มคิดว่าตัวเองเก่งเกินจริงได้เหมือนกันเนาะ แค่เพียงเพราะว่าเราไปฟังคนอื่นนะครับ ที่เขาเล่ามา ไปอ่านในสิ่งที่คนอื่นพูดมานะ สรุปมา ช่วงนี้สรุปกันเยอะเลยนะฮะ พอเราอ่านปุ๊บเราก็คิดว่าเรารู้เรื่องนั้นแล้ว เราเข้าใจเรื่องนั้นดีแล้ว คิดว่าตัวเองเก่งขึ้นมาทันที ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เลยทุกคนนึกออกไหม เราต้องระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราจะตกอยู่ในหุบเขาแห่งความโง่เขลาได้เนาะ คือคิดว่าตัวเองเก่งอะ ทั้งที่จริงๆแล้วเรายังไม่รู้อะไรเลยนั่นเอง เราก็มั่นใจในความ เอ่อ ความ ความรู้ที่ ที่ไม่ครอบคลุมของตัวเองจนมากจนเกินไปนะครับ นี่คือความท้าทายในโลกที่ผมว่าคือมัน มันดีแหละนะ ที่มีคนมาแบ่งปันความรู้แบ่งปันบทสรุปอะไรต่างๆให้เราผมก็อ่านนะครับ แต่ว่าขอให้รีมายตัวเองไว้นิดนึงว่าอย่าเผลอคิดว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ เข้าใจเรื่องนั้นดีแล้วนะครับ ถ้าเรายังคิดต่อไม่ได้ว่าเรายังไม่รู้อะไรในเรื่องนั้นอีกนึกออกไหมครับ นี่คือการประเมินง่ายๆแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาที่ การประเมินไอ้ เอ่อ เรื่อง Circle of Competence เนี่ยนะ คือมันก็ช่วยให้เราประเมินตัวเองหรือแม้กระทั่งประเมินคนอื่นได้ง่ายๆเร็วๆนะ ซึ่งผมว่าอันนี้ดีนะครับ แต่ว่า ผมว่ายังไม่พอ อ่า นะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงลึกกันมาอีกนิดหนึ่งในเรื่องของการประเมินแล้วกันนะครับ ก็ขอคิดต่อยอดจาก Circle of Competence อีก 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 อ่า อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะหยิบ framework ตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งจริงๆมันเกี่ยวข้องกันเลยนะ แต่ว่าในหนังสือมันไม่ได้เอามาพูดนะครับ ก็อ่าเป็นอีก framework ที่ ที่ผมเคยได้เรียนรู้มาแล้วกัน framework นี้ชื่อว่า The Four Stages of Learning หรือว่า อ่า สี่ระดับของการเรียนรู้นะครับ เราจะประเมินตัวเองได้อย่างไรนะ จากการประเมินออกมาเป็น สี่ ระดับนะครับ ก็ อ่า จินตนาการตามเห็นแบบนี้ครับ ก็คือเวลาพูดถึงระดับของการเรียนรู้เนี่ย แน่นอนเนาะ ระดับก็ต้องค่อยๆไล่นะครับ อันนี้ไล่จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ หนึ่ง คือยังไม่เก่งนะครับ สี่ คือเทพแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆลงใน เอ่อ คำนิยามนะครับ ของแต่ละระดับของการเรียนรู้กันดูนะครับ ว่า เอ้ย ทักษะ ทักษะที่เราสนใจ ทักษะที่เรากำลังพยายามพัฒนาตัวเองกันอยู่เนี่ยนะ ลองฟังกันดูดีๆนะครับ ว่ามันเข้ามาอยู่ในขอบเขตนะครับ อยู่ในคำนิยามของการเรียนรู้ในระดับไหน อ่า เราจะได้พอประเมินตัวเองกันได้เบื้องต้นนะครับ ผมอยากจะเริ่มที่ระดับล่างที่สุดก่อน หรือว่าระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับเนี้ยเขาเรียกการเรียนรู้ระดับที่หนึ่งว่า unconscious incompetence นะครับ หรือภาษาไทยคือไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร <laughs> นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือคล้ายๆกับที่เทมพูดไปตอนแรกตะกี้เนาะ คือ เอ่อ ยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ circle of competence เลยอะ คือคิดว่าตัวเองรู้แหละ แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่รู้อะไรนะครับ คิดว่ารู้ แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม่รู้อะไร นึกออกป่ะ อันเนี้ยอย่างที่บอกคือยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ circle of competence เลยนะครับ นี่คือระดับที่หนึ่งล่างสุดนะครับ ถัดมาครับ ไปต่อที่ระดับที่สองนะครับ คือดีขึ้นมา นะคือ conscious incompetence นะครับ ก็คืออะไรฮะ คือเริ่ม conscious แล้ว เริ่มรู้แล้ว เริ่มตระหนักแล้วนะครับว่าเราไม่รู้อะไรเนาะ incompetence ก็คือเรายังไม่เก่งใช่ไหม แต่เราเริ่ม conscious เริ่มรู้แล้วว่าเราไม่รู้อะไรนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ย เราเลยสามารถหาวิธีพัฒนาตัวเองได้ หาวิธีเรียนรู้ทักษะนะครับ เรื่อง อ่า เรื่องนั้นๆที่เราสนใจเนี่ย ให้เรากลายเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนี่คือวงกลมจุดเริ่มต้นของ Circle of Competence ของคุณ Shane Parrish ที่ทำเล่าให้ฟังตอนแรกเลย นี่คือการเรียนรู้ในระดับที่สองนะครับ นี่คือการก้าวเท้าเข้ามาสู่ Circle of Competence นะ ถัดมาครับ ระดับที่สามครับ คือ conscious competence นะครับ ก็คือ conscious คืออะไร เริ่มตระหนักแล้วใช่ไหม competence คือ เฮ้ย มีศักยภาพแล้วเหมือนกันนะ นะครับ แต่ว่าพอเป็น conscious competence เนี่ย มัน มันคือนิยามมันคือแบบนี้นะครับ มันคือเราเริ่ม เริ่มรู้แล้วแหละ เริ่มเก่งแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเรายังต้องแบบหยุดคิดอยู่อะนะ เรายังต้องใช้สติสัมปชัญญะนะฮะ ในการ เอ่อ ทำความเข้าใจเรื่องนั้น ในการคิดเรื่องนั้น เฮ้ย ขอเวลาหน่อยว่ะนะ หรือว่าขอเปิดตำรานิดหนึ่งลืมอะไรแบบนี้ คือรู้แล้วนะครับ เริ่มมีศักยภาพแล้ว แต่ยังไม่สามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่ อ่า นี่คือระดับที่สามนะครับ และสุดท้ายครับ ระดับที่สี่ครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเนาะ เราเรียกระดับนี้ว่า unconscious competence นะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณเนี่ยสามารถทำสิ่งนั้นน่ะนะ ศักยภาพที่คุณต้องการจะฝึกฝนอยู่เนี่ยเรื่องนั้นเนี่ย คุณสามารถทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยแทบไม่ต้องหยุดคิดเลยอะ แทบไม่ต้องเปิดตำราเลย แทบไม่ต้องมาบอกว่า เอ้ย ขอเวลาคิดสักหน่อยอะไรแบบนี้เลยอะ คือพูดง่ายๆคือ เอ่อ นึกถึงตัวอย่างที่เทมเล่าให้ฟังอะครับ อย่างอาจารย์ของคุณเป้แบบเนี้ย หรือว่าที่ปรึกษาด้านการเกษตรชาวญี่ปุ่นคนนั้นอะ ที่แค่เดินลงไปที่แปลงเนี่ย ก็พูดได้เป็นฉากๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วใน ในพื้นที่เกษตรนั้นมาบ้างอย่างเงี้ยครับ นี่คือความเทพของมนุษย์ระดับที่สี่นะ ในเรื่องของทักษะนั่นเองนะครับ กลับมาที่พวกเราทุกคนครับ ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนาะในชีวิตเนี่ยก็คงมีแผนการพัฒนาการทำงานนะ career นะครับ เอ่อ planning ของตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็จะมี road map ในการพัฒนาศักยภาพเนาะ เอ่อ แต่ละองค์กรผม ผมเข้าใจว่ามันจะมี individual development plan ใช่ไหม individual development plan เนาะ ไอ ดี พี แบบเนี้ยนะ ก็เป็นตัวที่ทุกองค์กรน่าจะ น่าจะพอมีกันเนาะ คือการวางแผนการพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคลใช่ไหมครับ ซึ่งเนี่ยอยากให้ลองเอา framework พวกนี้ไปใช้ในการประเมินศักยภาพของตัวเองให้เหมาะสมดูนะครับ การที่เราสามารถประเมินศักยภาพของตัวเองอย่างเหมาะสม เข้าใจวิธีการเหล่านี้ได้เนี่ย จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นครับทุกคนนะ จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าทักษะไหนคือทักษะที่เด่นแล้วของเรา ทักษะไหนคือทักษะที่ยังไม่เชี่ยวชาญ นึกออกไหมครับ เมื่อเราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ เข้าใจตัวเองมากขึ้น ประเมินตัวเองได้สมจริงมากขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถหาวิธีสร้างผลงานที่โดดเด่นได้นะ โดยตั้งต้นมาจากจุดแข็งของตัวเองนะครับ ใช้จุดแข็งในการสร้างความได้เปรียบเนาะ play by play by your own strength นะครับ นี่คือเอ่อสิ่งสำคัญที่คุณจะสามารถทำได้เมื่อคุณประเมินตัวเองเป็นนะครับ สรุปเนาะ แบบไหนเรียกว่าเก่งจริงนะ ผมว่าวันนี้พวกเราน่าจะพอมีแนวคิดในการประเมินคนอื่น หรือว่าประเมินตัวเองกันได้ดียิ่งขึ้นแล้วนะครับ จากเรื่องของ Circle of Competence และ Four Stages of Learning นะครับ ก็หวังว่าเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ทุกคนยังไงก็ถ้าชอบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาแอบโดดไปนิดนึงนะครับ ทุกคนยังไงเดี๋ยวจะกลับมาอัพในทุกอาทิตย์เหมือนเดิมแล้วนะครับ ยังไงก็รอติดตามฟังกันดูนะครับ สุดท้ายครับก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมขอฝากหนังสือของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ เพราะชีวิตจะง่ายขึ้นเห็นได้ใช้จุดเด่นของ introvert ได้ทุกทางครับ หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S ครับทุกคนวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ